สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยอาชีพน่ารู้ เรื่องสถานที่ต่างๆในการประกอบอาชีพ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้น วันนี้ครูนีมีคำคล้องจองมาท่องให้เด็กๆฟัง เด็กๆอย่าลืมท่องตามคุณครูนะคะ ไปท่องกันเลย
อ่านตามครูนีนะคะ คำคล้องจอง อาชีพครู ฉันเป็นคุณครู สอนหนูอ่านเขียน ในรั้วโรงเรียน ที่ทำงานฉัน แม่พิมพ์ของชาติ มีจรรยาบรรณ บทบาทของฉัน คือการสร้างคน อีกครั้งนะคะ คำคล้องจองอาชีพครู ฉันเป็นคุณครู สอนหนูอ่านเขียน ในรั้วโรงเรียน ที่ทำงานฉัน แม่พิมพ์ของชาติ มีจรรยาบรรณ บทบาทของฉัน คือการสร้างคน
ในคำคล้องจองกล่าวถึงใครคะเด็กๆ ครูใช่ไหมคะเด็กๆ โรงเรียนใช่ไหมคะ อาชีพต่างๆ นอกจากจะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันแล้ว ยังมีสถานที่ทำงานที่แตกต่างกันไป อาชีพคุณครู มีสถานที่ทำงานคือ ที่โรงเรียนใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปอาชีพตำรวจ ตำรวจมีสถานที่ทำงานคือ สถานีตำรวจ ต่อไปอาชีพคุณหมอ นางพยาบาล มีสถานที่ทำงานก็คือ โรงพยาบาล ต่อไป นักดับเพลิง มีสถานที่ทำงานก็คือ สถานีดับเพลิง ต่อไป เชฟหรือคนทำอาหาร สถานที่ทำงานก็คือร้านอาหารใช่ไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะ อาชีพต่างๆ มีสถานที่ทำงานที่แตกต่างกันไป วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
เกมจับคู่ภาพความสัมพันธ์อาชีพกับสถานที่ ครูนีจะมีภาพอาชีพต่างๆ และให้เด็กๆทายว่าอาชีพแต่ละอาชีพ มีสถานที่ทำงานคือที่ใด ครูจะมีภาพ 2 ตัวเลือกให้เด็กๆทาย เริ่มกันเลยค่ะ ภาพแรก เป็นภาพคุณครู สถานที่ทำงานคือที่ไหนนะ ภาพบนจะเป็นโรงพยาบาล ภาพล่างจะเป็นโรงเรียน ที่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 โรงเรียนใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปภาพที่สอง ตำรวจ สถานที่ทำงานคือที่ใดนะ ภาพบนจะเป็นภาพสถานีดับเพลิง ภาพล่างจะเป็นภาพสถานีตำรวจ คุณตำรวจทำงานที่ไหนนะ ติ๊กตอก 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 อ๋อ สถานีตำรวจ ภาพที่สาม คุณหมอกับนางพยาบาล เอ๊ะ คุณหมอกับนางพยาบาล สถานที่ทำงานคือที่ใด ภาพแรกจะเป็นโรงพยาบาล ภาพล่างจะเป็นโรงเรียน เอ๊ะ ที่ไหนนะ ติ๊กตอก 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 อ๋อ โรงพยาบาลใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปนักดับเพลิง นักดับเพลิง สถานที่ทำงานคือที่ใดคะเด็กๆ ภาพแรก สถานีตำรวจ ภาพล่าง สถานีดับเพลิง นักดับเพลิง มีสถานที่ทำงานคือที่ไหนคะ ติ๊กตอก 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 อ๋อ สถานีดับเพลิงใช่ไหมคะ ต่อไป เชฟหรือคนทำอาหารนั่นเอง สถานที่ทำงานคือที่ไหนนะ ภาพแรกจะเป็นสถานีดับเพลิง ภาพที่สองจะเป็นร้านอาหาร เชฟทำงานที่ไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 อ๋อ ร้านอาหารใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย สุดท้ายนี้ครูนีมีใบงานมาฝากให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ เป็นใบงานจับคู่ภาพความสัมพันธ์ อาชีพกับสถานที่ วันนี้ครูนีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมส่งงานมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ บ๊ายบาย